เราหมุนพวงมาลัยนะครับ ตามโค้งไปเลยครับ ค้างไว้ครับ ตามโค้งค้างไว้ครับ ตามโค้งค้างไว้ครับ ค้างไว้ครับพอรถจะตั้งตรงปุ๊บคืนนิดนึงนะครับ เราคืนนิดเดียวครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆครับในการเข้าโค้งนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจังหวะการเข้าโค้ง จังหวะการเลี้ยวเป็นยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างในการเข้าโค้งนะครับ ว่าเราต้องหมุนพวงมาลัยประมาณไหน ว่าเราต้องหมุนพวงมาลัยนะครับ ยังไงให้อยู่ในโค้งนะ โค้งแต่ละโค้งแต่ละที่แตกต่างกันนะครับ วิธีการเข้าโค้งก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ทำไมมือใหม่นะครับ กลัวการเข้าโค้งเวลาที่เราขับรถด้วยความเร็วนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมือใหม่นะครับ จะไม่กล้าเข้าโค้งเพราะว่ามันไม่ใช่ทางตรงนะครับ มันต้องมีการหักพวงมาลัย มือใหม่ไม่รู้ว่าต้องหักพวงมาลัยเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าต้องเลี้ยวต้องหักพวงมาลัยมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำมือใหม่นะครับ ในการเข้าโค้งนะครับ โค้งประมาณไหนต้องหักพวงมาลัยประมาณไหนถึงจะไม่ หลุดโค้งนะครับ ถึงจะเลี้ยวอยู่นะครับ การที่เราจะเลี้ยวอยู่ให้อยู่ในโค้งนะครับ ให้ทำอย่างนี้ครับนะครับ เวลาที่เราจะเข้าโค้งในขณะที่รถมีความเร็วนะครับ อย่างแรกคือความเร็วที่เราวิ่งไปนะครับ ความเร็วที่เราใช้ เราต้องใช้ความเร็วที่เราคิดว่าเราเอารถอยู่นะครับ มือใหม่ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับ ความเร็วที่เราขับรถได้นะครับ ที่เราคุมรถอยู่ ก็ต้องเป็นความเร็วที่ไม่สูงมากนักนะครับ การคุมพวงมาลัยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตว่าให้เรานะครับอยู่กลางเลนนะครับ แล้วมองออกไปไกลๆนะครับ มองไปไกลๆนะครับ แล้วให้ความรู้สึกบอกเราว่ารถเราโค้งตามเลนโดยการหมุนพวงมาลัยนะครับค่อยๆหมุนนะครับ รถที่มีความเร็วเราจะไม่หมุนพวงมาลัยหักซ้ายหักขวาแบบเร็วๆนะครับ เราจะหมุนช้าๆค่อยๆหมุนไปครับนะครับ เราใช้มือนะครับ เกร็งเล็กน้อยนะ กดตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วค่อยๆ หมุนพวงมาลัยไปครับนะครับ หมุนไปนิดเดียวนะ ไม่ต้องหมุนเยอะ หมุนไปนิดเดียว แล้วรับรู้ถึงความรู้สึกว่ารถเรามันเลี้ยวตาม เลนถนนนะครับ ถ้าเลนมันโค้งมากเราก็ค่อยๆเพิ่มนะถ้าโค้งมันน้อยเราก็หมุนนิดเดียวนะครับ แล้วก็ดูอาการรถนะครับ ดูอาการรถว่ารถเราไปตามเลนไปตามโค้งที่เราหมุนไหมนะครับ จับฟีลลิ่งนะครับ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเอารถไม่อยู่นะครับ เราก็ยกคันเร่งนะครับ แล้วก็มาแตะเบรกนะครับนี่ครับ เราโค้งเราหมุนขวานิดเดียวนะครับ หมุนขวานิดเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยโค้งนะครับ ค้างไว้ครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับ ค้างไว้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ยกเท้านะครับ ค้างไว้ครับ ค้างไว้ปุ๊บนะครับนะครับ พอรถจะตั้งตรงเราก็คืนนะครับ พอเราหมุนนิดเดียว พอเราคืนเราก็คืนนิดเดียวครับ นะครับ ดังนั้นนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เวลาเข้าโค้งนะครับ ให้ความรู้สึกเรา ดูรถเรานะครับว่าเราโค้งตามเลนนะครับ จับพวงมาลัยให้มั่นครับ แล้วหมุนนะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ ไม่ต้องหมุนแบบหักเลี้ยวแบบเหมือนเราเลี้ยวตามซอยนะ ไม่ใช่นะครับ คนละเรื่องนะครับ โค้งที่มีความเร็วนะครับ ที่เราใช้ความเร็วนะครับ เราจะหักพวงมาลัยนิดเดียวครับนะครับ เราจะหักพวงมาลัยนิดเดียว เราจะไม่หักเยอะนะครับ เราจะหักตามโค้งไปครับ ให้ความรู้สึกเราว่าเราโค้งตามทางไปนะครับ หมุนพวงมาลัยนิดเดียวครับ แล้วเกร็งพวงมาลัยไว้ครับ เกร็งข้อมือไว้ครับ แล้วก็ค้างไว้ครับ ค้างไว้นะครับ พอรถจะตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนนะครับ ตอนที่เราคืนเราก็คืนนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเราหมุนมานิดเดียวใช่ไหมนะครับ อาการของการหมุนพวงมาลัยเนี่ยเราหมุนนิดเดียวเราไม่ได้หมุนเยอะครับนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เข้าโค้งที่มีความเร็วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หมุนนิดเดียวครับ หมุนมานิดเดียวจริงๆครับนะครับ แล้วก็ค้างไว้ครับ ค้างไว้ พอเรามีความรู้สึกว่ารถเรากำลังจะตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนพวงมาลัยนะครับ คืนนิดเดียวพอนะครับ เพราะว่าเราหมุนมานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ การคุมพวงมาลัยนะครับสำหรับรถที่เราขับเคลื่อนด้วยความเร็วนะ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับ 50 ไปปลาย 60 ต้นๆนะครับ ความเร็วที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้าง ปกตินะครับ นี่ครับโค้งนะครับ ผมหมุนพวงมาลัยนะครับนี่ครับ ผมหมุนนิดเดียวนะครับ หมุนนิดเดียวปุ๊บนะครับ แล้วผมก็คืนนะครับ พอคืนก็คืนนิดเดียวครับนะครับ การคุมพวงมาลัยนะครับ เราจะหมุนนิดเดียวนะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ เวลาเราเข้าโค้งที่ไม่ใช่โค้งหักศอกมากมายนะครับ โค้งที่เขามีโค้งแบบโค้งทั่วๆไปนะครับ เราก็จะ ใช้การหมุนพวงมาลัยนิดเดียวนะครับ แต่ด้านหน้านะครับ มีโค้งแบบหักศอกนะ เดี๋ยวผมใช้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมหมุนประมาณไหนนะครับ โค้งแบบหักศอกเลยนะครับนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เราไม่มั่นใจนะครับ เราก็หมุนพวงมาลัย เราก็แตะเบรกนะครับ นี่ครับ เราหมุนปึ๊บนี่ครับ ก็จะหมุนเยอะหน่อยนะ ถ้าเป็นโค้งหักศอกนะครับ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆมาด้วยความเร็วก็ต้องลดความเร็วลงด้วยการแตะเบรกนะครับ เราลดความเร็วครับ แตะเบรกลดความเร็วนะครับ แล้วหมุนพวงมาลัยครับนะครับ หมุนพวงมาลัยปุ๊บนะครับนะครับ ให้อยู่ในเลนนะครับ ให้อยู่ในเลน ให้อยู่ในเลน ให้อยู่ในเลนปุ๊บนะครับ ตามองที่เลนนะครับพอรถตั้งตรงปุ๊บก็เติมคันเร่งได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตามองเลนนะครับ มือไปตามเลนนะครับ หมุนไปตามเลนนะครับ เอาความรู้สึกเราว่าเราอยู่ในเลนนะครับ ให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับ ถ้าเรา ล้ำชิดเส้นไปทางไหน เราก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ไปฝั่งตรงข้ามนะ แต่ว่าการหมุนพวงมาลัยเนี่ยนะครับ เราไม่ได้หมุนแบบอย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ เราค่อยๆหมุนไปหมุนค่อยๆอย่างนี้นะ ค่อยๆหมุนครับ ไม่ต้องหมุนเยอะ ถ้าเราหมุนกระชากรถก็จะสะบัดนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ โค้งที่เป็น โค้งเกือบหักศอกนะครับ แบบนี้นะครับเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับตามองไปที่เลน หมุนพวงมาลัยค้างไว้ครับค้างไว้ปุ๊บพอรถตั้งตรงปุ๊บคืนนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นโค้งเกือบหักศอกนะครับในการเข้าโค้งนะครับ ทางด้านหน้านะครับเราต้องดูว่าโค้งประมาณไหนนะครับถ้าโค้งเยอะๆนะครับเราเบรกไว้รอเลยนะครับแต่ถ้าโค้งแบบเป็นโค้งมนๆโค้งๆนะครับ โค้งที่เราไม่ต้องมันไม่ได้โค้งมากนะครับเราก็แค่ ยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็ รอ ที่จะหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนนิดเดียวครับเกร็งมือรอนิดนึงนะครับแล้วก็พอโค้งเข้าโค้งปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยตามโค้งได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตอย่างนี้เลยนะครับ ตามองไปที่เลนที่เราจะไปนะครับ หมุนพวงมาลัยตามโค้งครับนะครับ โค้งไว้ปุ๊บนะครับเราโค้งไว้ครับโค้งไว้ปุ๊บถ้าเราไม่มั่นใจยกคันเร่งนะครับยกเท้าจากคันเร่งหน่อยนึงนะครับ ความเร็วก็จะลดลงนะครับเราก็จะคุมรถได้อยู่นะครับพอรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนนิดนึง แบบนี้เลยครับนะครับนี่คือวิธีการเข้าโค้งนะครับ คุมพวงมาลัยเข้าโค้งให้รถอยู่ในโค้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับลองทำดูครับนะครับเวลาการเข้าโค้งให้เรานะครับหมุนไปตามโค้งเลยนะครับหมุนไปตามโค้งดูโค้งดีๆครับ นะครับการเข้าโค้งนะครับเราต้องดูโค้งดีๆมองไปไกลๆและประเมินนะครับว่าโค้งเป็นโค้งแบบไหนนะครับ การหมุนพวงมาลัยเราต้องใช้ความรู้สึกคุมเอานะครับ ใช้ความรู้สึกคุมเอาดูโค้งนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปตามโค้งนะครับมือนะครับกดพวงมาลัยลงนะกดแล้วก็ กดดันไปด้านหน้าเนี่ยครับกดแล้วก็ดึงลงเลยครับเวลาเราหมุนทางขวาถ้าเราจะหมุนไปทางซ้ายนะครับเรากดแล้วก็ดันขึ้นทางซ้ายครับนะครับ มันจะทำให้เรานะครับคุมรถได้อยู่นะครับ แรกๆอาจจะเกร็งหน่อยอาจจะปวดมือหน่อยนะครับแต่ถ้าเราชินแล้วนะครับเราจะไม่เกร็งแล้วนะครับ การที่เกร็งครั้งแรกที่ผมแนะนำให้เพื่อนกดพวงมาลัยลงแล้วเกร็งเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆนะครับคุมพวงมาลัยได้อยู่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆถนัดแล้วเป็นแล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง กดพวงมาลัยนะครับเราแค่จับพวงมาลัยเฉยๆเราก็ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มั่นใจก็ยกเท้าออกจากเบรกนะครับอย่างตรงนี้นะครับโค้งตัวเล็กๆนะครับรถมีความเร็วอยู่แล้วก็หมุนประมาณนี้นะครับคุมรถให้อยู่ครับหมุนประมาณนี้นะครับนะครับ ปึ๊บ ด้านหน้าเป็นโค้งเหมือนกันนะครับ เราไม่มั่นใจเราลดความเร็วลงครับแล้วก็หมุนโค้งครับ พอเรามั่นใจแล้วเราก็เติมคันเร่งเบาๆนะครับค่อยๆกดขึ้นนะครับค่อยๆกดความเร็วขึ้นนะครับ นะครับหมุนพวงมาลัยตามโค้งนะครับ หมุนไปเลยครับหมุนตามโค้งไปดู feeling นะตามองไปที่เลนนะครับ ดู feeling โค้งนะครับ แล้วก็หมุนตามโค้งเลยนะครับประมาณนี้นะ ด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายนะครับเราหมุนพวงมาลัยนะครับตามโค้งไปเลยครับค้างไว้ครับตามโค้งค้างไว้ครับตามโค้งค้างไว้ครับค้างไว้ครับพอรถจะตั้งตรงปุ๊บคืนนิดนึงนะครับเราคืนนิดเดียวครับ พอคืนปุ๊บล้อตรงให้รถตรงเราก็ขับไปต่อได้เลยนะ ประมาณนี้ครับถ้าโค้งปกติทั่วไปนะครับ ความเร็วที่ผมใช้ตอนนี้นะครับก็อยู่50ปลายๆนะครับตอนนี้โค้งนะครับด้านหน้าเข้าเบรกผมก็ยกคันเร่งนะครับนี่ครับพวงมาลัยค้างไว้นิดเดียวนะผมหมุนขวานิดเดียวเองนะครับอ๋อมันมีเนินกลางโค้งนะครับแตะเบรกปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ นะครับประมาณนี้ครับนะครับเวลาเราเข้าโค้งนะครับเราก็จะใช้ประมาณนี้แหละครับ นะครับโค้งนิดเดียวนะครับ โค้งไม่เยอะเราก็หมุนนิดเดียวครับนะครับดูไม่ออกเลยว่าเราหมุนพวงมาลัยนะครับ เราก็ค้างไว้ครับค้างตามโค้งไว้นะครับค้างตามโค้งไว้ค้างตามโค้งไว้ครับ ค้างตามโค้งไว้นะครับ ให้ความรู้สึกเรานะครับให้รถ ไปตามโค้งนะครับ มองไปที่เลนที่เราต้องการจะไปนะครับ เราอยู่เลนกลางแล้วก็มองเลนกลางไปครับนะครับโค้งไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอรถตั้งตรงปึ๊บคืนนะครับผมคืน เห็นไหมครับผมคืนนี่ดูแทบไม่ออกเลยว่าผมคืนนะครับ มันหมุนคืนนิดเดียวเองครับนะครับนี่แหละครับประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเวลาเข้าโค้งนะครับต้องหมุนพวงมาลัยประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับโค้งซ้ายนะครับนี่ครับผมค้างไว้ครับ ผมเอามือดันพวงมาลัยไปด้านหน้านะครับแล้วก็ยกพวงมาลัยขึ้นครับนะครับ ยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับแล้วค้างไว้ครับความเร็วผมอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับแล้วก็ค้างไว้ครับ ค้างไว้ค้างไว้ปุ๊บค้างไว้ปุ๊บนะครับ พอรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คือล้อตรง นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าสมมติว่านะครับโค้งนะครับเป็นโค้งเกือบหักศอกเลยนะครับเราแตะเบรกครับนะครับแตะเบรกปุ๊บนะครับให้รถช้าลงนะครับ แล้วคุมพวงมาลัยดีๆนะครับหมุนนะครับหมุนตามโค้งนะครับหมุนครับหมุนเพิ่มครับให้รถอยู่ในโค้งนะครับหมุนนะครับค้างไว้ปุ๊บพอรถตั้งตรงนี่ครับอันนี้คือประมาณว่าโค้งเกือบหักศอกนะครับ ดูนะครับ เราหมุนซ้ายนะครับปุ๊บนะครับ ค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้นะครับปุ๊บพอรถจะตั้งตรงแล้วค่อยๆคืนค่อยๆคืนค่อยๆคืนนะแบบนี้ครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้งที่เกือบหักศอกนะครับในสถานการณ์ที่โค้งเกือบหักศอกนะครับถ้าเราไม่มั่นใจยกคันเร่งครับมารอที่เบรกนะครับแต่เบรกก่อนถึงโค้งครับนะครับแต่เบรกก่อนถึงโค้งปุ๊บนะครับให้รถชะลอลงนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยครับค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ครับค้างไว้ปุ๊บพอรถตั้งตรงแล้วคืนครับ นะครับอันนี้คือโค้งเกือบหักศอกนะครับในสถานการณ์ที่เราขับรถไปนะครับแล้วโค้งเนี่ยโค้งมันเกือบหักศอกไม่ใช่โค้งแบบโค้งมนๆนะครับ แต่เบรกก่อนครับแต่เบรกก่อนปุ๊บนะครับให้รถชะลอความเร็วลงนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยค้างไว้ครับค้างไว้นะครับให้เราอยู่ในเลนนะให้เราอยู่ในเลนปุ๊บนะครับพอรถจะตั้งตรงครับค่อยๆคืนค่อยๆคืนค่อยๆคืนปุ๊บนะครับค่อยๆคือค่อยๆคืนนะครับคืนค่อยๆคืนไปเรื่อยๆนะครับจนรถตั้งตรงนะครับ ผมจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ เป็นโค้งขวานะครับ แตะเบรกเบาๆนะครับ แตะเบรกเบาๆปุ๊บนะครับ โค้งไว้นะครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับ ดึงครับ ดึงให้อยู่ในเลนนะครับ ดึงพวงมาลัยขึ้นครับ ดึงขึ้นให้อยู่ในเลนขึ้น ดึงครับ ดึงปุ๊บพอรถตั้งตรงปุ๊บ เติมคันเร่งครับ นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นโค้งปกติอย่างนี้นะครับ โค้งปกติปุ๊บแล้วก็หมุนธรรมดานะครับ หมุนโค้งธรรมดา นะครับ โค้งธรรมดา หมุนธรรมดานะครับ นี่ครับ โค้งธรรมดา หมุนธรรมดา หมุนนิดเดียวครับ หมุนนิดเดียว หมุนไม่เยอะครับ เราต้องพิจารณาโค้งด้านหน้านะครับ พิจารณาให้ดีนะครับ ค้างไว้ครับ ค้างไว้ ค้างไว้ ค้างไว้ครับ ค้างไว้ปุ๊บนะครับ ค้างไว้นะครับ พอเราตั้งตรงปุ๊บคือล้อตรงนะ อันนี้นะครับ เราต้องใช้ feeling นะครับ เอาความรู้สึกของเรานะครับ ให้เราอยู่ในเลนตามโค้งไปนะครับ ให้อยู่ในเลนนะ คุมพวงมาลัยให้เราอยู่ในเลนนะครับ โค้งไว้ครับค้างไว้ปุ๊บพอโค้งมาค้างไว้ปุ๊บ นะครับ พอรถตั้งตรงก็คือล้อตรงนะครับ การคืนรถตรง การคืนรถให้ตรงเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอรถตั้งตรงแล้วคืนนะครับ เราค่อยๆนะครับ คืนนะครับ คืนไปเรื่อยๆนะครับ คืนก่อนที่จะถึงโค้งด้วยนะครับ ปุ๊บนี่ครับ ค้างไว้ครับ ค้างไว้นะครับ พอรถนะครับ จะพ้นโค้งใช่ไหมครับ ปุ๊บ เราคืนมา คืนปุ๊บ นะครับ มันจะคืนก่อนถึงโค้งประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้มันต้องใช้ความรู้สึกจริงๆครับนะครับ แต่ว่ามันไม่ยากครับนะครับ พอเพื่อนๆจับทางได้นี่ได้เลยง่าย ๆเลยนะครับ โค้งตามทางนี่เราโค้งไว้ครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับ ค้างไว้ปุ๊บ ค้างไว้ ค้างไว้ครับ ค้างไว้ปุ๊บนะครับ พอเรา โค้งมันเป็นเส้นตรงใช่ไหมเราก็คืนนิดเดียวนะครับนี่ครับ แล้วก็หมุนตามโค้งไปนะครับ หมุนตามโค้งไปนะครับ มันไม่ยากหรอกครับนะครับ จับ feeling ครั้งสองครั้งนี่ได้แล้วครับนะครับ ง่ายๆนะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ ถ้าหมุนตามโค้งเนี่ย ด้วยเราที่เราขับรถตาม ด้วยที่เรามีความเร็วนะครับ เราไม่ต้องหมุนพวงมาลัยเยอะครับนะครับ พอขับสักครั้งสองครั้งเนี่ยผมว่าเพื่อนๆจับทางได้แล้วล่ะนะครับ มันไม่ยากขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือแต่แค่เราแค่รู้ว่านะครับ แค่เรารู้ว่า เราต้องหมุนพวงมาลัยประมาณไหนนะครับ คือเราต้องให้ตัวเรานะครับ หมุนตามโค้งนะครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับนะครับ ค้างตามโค้งไว้นะครับ โค้งเท่าไหร่แล้วก็ค้างตามโค้งไว้ครับ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้นะครับ ถ้าเราชิดมากไปเราก็คืนนิดนึงนะครับ เราไม่ต้องคืนเยอะนะครับ ถ้าคืนเยอะรถจะสะบัดนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับนี่ครับ เวลาโค้งนะครับ โค้งนะครับ เราโค้งนะครับ เราค้างไว้ครับ ค้างไว้แล้วก็พอรถพอถนนมันตรงเราก็คืนนะครับ คืนก่อนที่จะเลี้ยวตรงสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะถนนตรงสักนิดนึงนะครับนะครับ โค้งไว้นะครับ โค้งไว้ปุ๊บโค้งไว้ครับ โค้งไว้นะครับไอ้ค้างไว้สิแหมจะโค้งทำไมล่ะ นะครับ ค้างไว้นะครับจังหวะนี้นะครับ เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เราค้างไว้นะครับ ให้รถอยู่ในเลนนะครับ ถ้าโค้งเยอะปุ๊บเราก็หมุนเพิ่มครับนะครับ พอกลับมาถนนตรงปุ๊บเราก็คืนนะครับ คืนนิดเดียวครับ ก็ค่อยดึงลงมานะครับ ไม่ต้องคืนเร็วนะ คืนช้าๆนะครับ คืนตามโค้งไปนะครับ คืนตามโค้งนะตามความรู้สึกเรานะครับ โค้งเท่าไหร่แล้วก็ หมุนเท่านั้นนะครับ พอคืนแล้วก็คืนตามโค้งให้อยู่ในเลนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ การที่เพื่อนๆมือใหม่นะครับขับรถแล้วไปเจอโค้งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือว่าเราต้องประเมินโค้งก่อนนะครับ ว่าโค้งเป็นโค้งแบบไหน แต่โดยทั่วไปแล้วนะครับ โค้งก็จะเป็นโค้งธรรมดาโค้งมนๆนะครับ วิธีการรับมือกับโค้งที่เป็นมนๆนะครับ เราก็แค่หมุนพวงมาลัยนะครับ ตามโค้งนะครับ ตาของเรามองไปที่เลนที่เราจะไปนั่นก็คือเลนที่เราอยู่นั่นแหละครับนะครับ แล้วก็มองตามโค้งไปนะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ ให้อยู่ในโค้งนะครับ ค้างไว้ค้างไว้นะครับนะครับ แล้วก็ ถ้าโค้งที่เราจะเข้านะครับ เราดูแล้วว่ามันเป็นโค้งเกือบหักศอก อย่างแรกเลยลดความเร็วครับนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ลดความเร็วให้ลดลงมาก่อนนะครับ เมื่อความเร็วลดลงมาขั้นตอนต่อมาเราก็คุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนนะครับ โดยที่ตาเราก็มองไปที่เลนนะครับ มองที่เลนนะครับ มองออกไปยาวๆนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับดูเลนที่เราอยู่นะ เลนที่เราจะไปนั่นก็คือเลนที่เราอยู่นี่แหละครับ มองไปยาวๆแล้วก็คุมเลนโค้งไว้ครับมองไว้ครับ มองไว้ค้างไว้ครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเห็นแล้วว่าปุ๊บโค้งหมดไปแล้วนะครับกำลังจะเข้าทางตรงแล้วก็คืนพวงมาลัยปุ๊บค่อยๆคืนมาค่อยๆคืนมาปุ๊บมานะครับค่อยๆคืนมา การคืนพวงมาลัยการหมุนพวงมาลัยตอนที่เข้าโค้ง เราไม่ได้หมุนเร็วกระชากแบบนี้นะครับ มันไม่เหมือนตอนที่เราเลี้ยวเข้าซองนะครับ มันไม่เหมือนตอนที่เราเลี้ยวตามแยกตามซอยนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นวิธีการหมุนนะครับ โค้งที่มันไม่ได้หักศอก โค้งที่มันมนๆโค้งๆยาวๆแล้วก็แค่หมุนนิดเดียว บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำว่าเราหมุนพวงมาลัยนะครับ แต่คือเราหมุนนิดนึงนะ เราหมุนนิดเดียวเองครับ มันก็จะโค้งตามทางไปนะครับ ตอนคืนเราก็คืนนิดเดียวนะ เพราะว่าเราหมุนมานิดเดียว ดังนั้น บางทีเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ไปกับคนที่เขาขับรถเป็นแล้ว แอบสังเกต เอ๊ะทำไมเข้าโค้งแล้ว เหมือนว่าเขาไม่ได้หมุนพวงมาลัยเลย เหมือนว่าเขาจับพวงมาลัยนิ่งๆเฉยๆ แล้วมันโค้งตามทางได้ยังไงนะครับ อันนี้แหละครับ เวลาเราเข้าโค้งนะครับ โค้งที่มันไม่ได้โค้งมากมาย โค้งไม่ได้โค้งหักศอกนะครับ ถ้ารถมีความเร็ว มันหมุนนิดเดียวจริงๆครับ บอกเลยครับเพื่อนๆครับ มันหมุนนิดเดียวครับ มันหมุนนิดเดียวจนแบบประมาณว่า เรานั่งอยู่ข้างๆ แล้วเราเหลือบมองดูนี่ เราแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาหมุนพวงมาลัยนะครับ พอหมดโค้งใช่ไหมครับเขาหมุนคืนพวงมาลัยปุ๊บเนี่ย เราสังเกตดูนะครับ เราแทบจะจับไม่ได้แล้วว่าเขาหมุนคืนตอนไหนนะครับ เพราะว่ามันหมุนนิดเดียวแล้วก็ค้างนิดเดียวนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับ วิธีเข้าโค้งนะครับ ถ้าโค้งไม่ได้หักศอกนะครับ เราหมุนนิดเดียวนะครับ หมุนค้างไว้นิดเดียว แล้วก็ให้รถมันโค้งไปของมันตามโค้ง เราคุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องคิดต่างๆมโนไปนะครับว่าโอ้ต้องหมุนซ้ายหมุนให้หมดหมุนให้ไวไม่ต้องครับ รถมันมีความเร็ว เราก็ต้องหมุนช้าๆครับหมุนตามโค้งไปช้าๆนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับขับรถในแหล่งชุมชนนะครับ ความเร็วมันไม่ได้มีเยอะ ความเร็วอาจจะอยู่ราวๆ30 กิโลเมตรนะครับ 40 กิโลเมตรนะครับราวๆนี้นะครับ 20-30 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ความเร็ว ในการเข้าโค้งมันน้อย ดังนั้นก็อาจจะหมุนพวงมาลัยเพิ่ม แต่ก็ไม่ได้หมุนเยอะนะก็อาจจะหมุนประมาณนี้ประมาณนี้นะครับค้างไว้ค้างไว้นะครับ พอรถเริ่มตรงปุ๊บเราก็คืนก็จะประมาณนี้ แต่เราไม่ได้แบบสาวหักหมดอะไรอย่างนี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ หลักๆในการคุมรถนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราใช้สายตาของเรามองไปที่โค้งนะครับ แล้วประเมินว่าโค้งเป็นโค้งแบบไหนนะครับ อย่างที่2นะครับจับพวงมาลัยนะครับ แล้วหมุนตามโค้งครับ หมุนตามโค้งที่เรามองไปนะใช้ฟีลลิ่งใช้ความรู้สึกเรานะครับ ให้เราอยู่กลางเลนแล้วหมุนตามโค้งไปครับ ตามโค้งไปปุ๊บนะครับ เมื่อโค้งใกล้จะหมดเราก็คืนพวงมาลัยนะครับ อย่างที่3ครับเราไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ ไม่ต้องสาวไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องหมุนเยอะไม่ต้องสาวนะครับ หมุนพวงมาลัยตามความรู้สึกเรานะครับ ว่าให้รถเรา หมุนไปตามโค้งนะครับ หมุนพวงมาลัยตามโค้งค้างไว้ครับค้างไว้นะครับ สมมุตินะครับว่ามันเป็นโค้งซ้ายนะครับเราโค้งซ้ายมาปุ๊บ เราดูอาการรถครับ จับอาการรถ เราหมุนซ้ายมาปุ๊บ ถ้ามันโค้งตามทางปุ๊บค้างไว้ครับ ค้างพวงมาลัยไว้ แต่ถ้าหมุนไปแล้วครับ มันยังไม่ไปเราก็หมุนเพิ่มครับนะครับ หมุนเพิ่มหมุนเพิ่มนะครับ จนรถอยู่ในเลนนะครับ ต่อมาครับสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือความเร็วครับ ความเร็วเราต้องให้สัมพันธ์กับโค้งนะครับ ถ้าเราคิดว่ารถเรามันโค้ง แล้วมันจะไม่รถมันไม่ไปตามโค้ง ทั้งที่ความเร็วมันยังมีเยอะอยู่ เราก็ต้องยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ มารอที่เบรกนะครับ แตะเบรกเบาๆแล้วให้รถมันช้าลงแล้วเราก็ ค่อยโค้งตามทางนะครับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆใหม่ๆเวลาเจอโค้งขับรถเจอโค้งนะครับ ก็ต้องประเมินนะครับ ประเมินว่าโค้งเป็นโค้งแบบไหนนะครับ ถ้าโค้งหักศอกเราก็ต้องเบรกรถให้อยู่ก่อน ให้รถช้าก่อน ให้รถมีความเร็วลดลงก่อน แล้วเราค่อยเข้าโค้ง แต่ถ้าโค้งเราเห็นว่ามันโค้งยาวๆโค้งไปยาวๆเราเห็นแล้วว่าปลายโค้งอยู่ตรงนู้นนะครับ เราเห็นอย่างนั้นนะครับ เราก็ แค่คุมพวงมาลัยแล้วก็ไปตามโค้ง ประมาณนี้นะครับพี่ตั้มครับแล้วโค้งเราจะรู้ได้ไงว่าโค้งหักศอกไม่หักศอกนะครับ เราดูอย่างนี้ครับ ถ้าเราขับรถมาปุ๊บเราเห็นโค้งนะครับ แล้วเราไม่เห็นปลายโค้ง เราเห็นแค่ครึ่งโค้งนะครับ เรายังไม่เห็นส่วนปลายโค้งเลย อันนั้นคือโค้งหักศอกครับนะครับ แต่ถ้าเราขับไปปุ๊บเราเห็นแล้วว่ามันเป็นโค้งโค้งยาวๆไป เราเห็นทางที่วิ่งไปด้านหน้าโค้งยาวๆไป อันนี้คือโค้งมนๆเราสามารถ คุมพวงมาลัยได้เลย โดยที่เราไม่ต้องยกคันเร่งก็ได้ แต่ถ้าเรามองแล้วโค้งมันเราไม่เห็นนะครับ มันเป็นโค้งแล้วหายไปเลย มีอะไรมาบังโค้ง อันนี้ต้องระวังครับ เราต้องลดความเร็วลงนะครับ ลดความเร็วลง แล้วก็หมุนพวงมาลัยตามโค้งนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาไม่อยู่เราก็แตะเบรกให้รถช้าลงอีกนะครับ แตะเบรกให้ช้าลง แล้วก็หมุนตามโค้งนะครับ หมุนเพิ่มเรื่อยๆนะครับ จนมีความรู้สึกว่ารถเราไปตามโค้งแล้วค่อยค้างพวงมาลัยนะครับนะครับ ให้รถนะครับไปตามโค้งแล้วค่อยค้างพวงมาลัย พอค้างพวงมาลัยเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูว่าโค้งหมดตอนไหนแล้วก็ค่อยคืนพวงมาลัยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะ ถ้าเพื่อนๆงงตรงไหน มีคำถามอยากถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการบังคับพวงมาลัยนะครับในการตีวงเลี้ยวนะครับในทางที่เป็นทางโค้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับการที่เรานะครับคุมรถให้เราอยู่ในโค้งการใช้สายตานะครับการใช้มือจับพวงมาลัยนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับสามารถขับรถผ่านโค้งได้อย่างสบายๆนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับขับรถได้เป็นเร็วนะเมื่อเพื่อนๆดูเสร็จแล้วนะครับลองดูนะครับลองทำตามนะครับลองนำไปเป็นแบบอย่างนะครับในการขับรถเข้าโค้งนะครับการเข้าโค้งนะครับหลักๆคือความเร็วในการเข้าโค้งแล้วก็การคุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆนะครับมือใหม่ไม่รู้นะครับนั่นก็คือการใช้สายตาของเรานะครับในการกำหนดนะครับว่าเราจะไปทางไหนนะครับถ้าตาเรามองไปทางไหนนะครับ ตัวเราก็จะคุมรถให้ไปทางนั้นดังนั้นเวลาเราคุมรถนะครับก็ให้ตาเรานะครับมองไปที่เลนนะครับเลนที่เราจะไปก็คือเลนที่เราอยู่นี่แหละครับนะครับก็ให้เรานะครับตรงไปตามเลนได้เลยนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับสามารถคุมรถให้อยู่ระหว่างเข้าโค้งได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนงงอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆนะครับมีประสบการณ์อะไรยังไงเกี่ยวกับการเข้าโค้งก็มาแชร์กันได้เลยนะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้อยากถามนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับก็สามารถไปตั้งกระทู้ถามได้ใน Facebook Group นะครับเรามี Facebook Group นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะครับก็เอามาเป็น Facebook กลุ่มนะครับ เอามาให้เพื่อนๆนะครับมือใหม่ได้ตั้งคำถามได้ตั้ง วิธีการขับอะไรยังไงก็เอาเข้ามาพูดคุยกันนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็เข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ